สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้ทำงาน พร้อมวิธีประกอบแบบละเอียดละเอียดกับเก้าอี้งบพันห้ามีทอน เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะ ตัวนี้เป็นเก้าอี้ทำงานสไตล์ผู้บริหาร เป็นรุ่นไนลอนบวกเบาะรองเท้า ซึ่งราคาจะแพงกว่าปกติค่ะ เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้เลย ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งการประกอบง่ายมากเลย อุปกรณ์ในกล่องมีให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น และเขาก็แถมคู่มือมาให้เราด้วยค่ะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะทำการเรียงอุปกรณ์นะคะ ให้ครบตามใบคู่มือการติดตั้งเลย เพื่อเป็นการเช็คอุปกรณ์ว่าครบหรือเปล่านะคะ เราก็จะได้ง่ายต่อการประกอบด้วย อุปกรณ์ที่เราต้องหาในการประกอบเก้าอี้นะคะ จะมีอยู่สองอย่าง เรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่ล้อเข้าไปในขาของเก้าอี้ โดยขาเก้าอี้นะคะ จะเป็นแบบห้าแฉกค่ะอันนี้คือความฮาของตัวเองค่ะ ก็หมุนหมุนคิดว่าเป็นเกลียวน็อต แล้วเราก็หมุนอยู่แบบนั้นพักหนึ่ง สรุปกลับไปอ่านคู่มือ เขาก็แค่กดลงไปแบบนี้เองค่ะ กดให้ตรงล็อกเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็คือแอบสงสัยว่ามันแน่นหรือยัง มันลงหรือยัง ก็เลยลองไปทำอันอื่น สรุปก็ทำง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่เรากดลงไปให้ตรงล็อก แค่นี้เอง ก็แอบเขินตัวเองอยู่พักนึง เมื่อจากนั้นเรารู้แล้วเราก็ทำแบบชำนาญ ไวแบบเหมือนโกหกเลยล่ะค่ะทุกคน มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใส่แท่งไอน้ำตรงกลางค่ะ วิธีการก็เหมือนกันเลย เพียงกดเข้าไปให้ลงล็อกแค่นั้นเองค่ะ เก้าอี้ตัวนี้ประกอบง่ายนะคะ แต่ก็ไม่โคลงเคงนะทุกคน ผู้หญิงทำได้คนเดียว ออกแรงเหนื่อยนิดเดียวแค่นั้นเอง ขั้นตอนต่อมาค่ะ ประกอบที่วางเท้านะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมรูปดาว ใช้ในการประกอบด้วยนะคะ เราก็ทำการใส่น็อตกับรูที่เขาเจาะมาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ประแจหมุนๆเข้าไปแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ ประกอบง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้อย่างแน่นอน เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ที่วางเท้าก็จะสามารถพลิกไปพลิกมา สามารถเก็บเข้าใต้เก้าอี้ได้นะคะ จากนั้นนำเบาะรองนั่งมาติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่พักเท้านะคะ ที่ตัวนี้เขาก็จะมีการใส่น็อตมาให้ในเก้าอี้นะ แล้วก็ขันน็อตมาให้แล้วหลวมๆ เราก็เพียงทำการถอดน็อตออกมานะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์เสริมมาติดตั้ง แล้วนำประแจหกเหลี่ยมมาไข หลังจากนั้นให้ทำการไขเข้าไป เอาแบบว่าให้แน่นสุดแรงเลยนะคะ ดูความง่ายนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็สามารถทำได้นะคนเดียว ชิวๆไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลย ทุกคนทำการไขให้หมดทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอาให้แน่นแบบสุดแรงเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอาเบาะรองนั่งนะคะ พร้อมอุปกรณ์เสริมที่พักเท้ามาใส่ โดยวิธีการใส่นะคะ เราก็ต้องใส่ให้ที่พักเท้าเขาพับเข้าเก็บได้ ของเราก็คือลองผิดลองถูกอะค่ะ จนมันเข้ามุมแบบนี้ ยังค่ะ อันนี้ยังจับทางไม่ถูก ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ทำได้นี่เลยค่ะทุกคน พับเข้าแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำน็อตมาขันเพื่อเป็นตัวล็อกให้ตัวเอิ่มให้ตัวที่พักเบาะรองเท้าเขาเหมือนมีจุดสต็อปอะค่ะ เวลาเราดึงออกไปมันก็จะมีน็อตคั่นไว้แบบ แบบนี้ <laughs> ทุกคนอย่าถือสาแม่ลูกอ่อนที่สมองปลาทองตอนนี้นะคะ ก็คือแอบประกอบด้วยความทุลักทุเลเหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาติดตั้งเครื่องมือปรับระดับนะคะ บนเบาะรองนั่งของเรา เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำการไขน็อตนะคะ ที่อยู่บนเบาะออก จุดนี้มีเคล็ดลับที่จะบอกเพื่อนๆค่ะ เห็นน็อตสองตัวนี้ไหมคะ คือเราต้องทำการไขให้แน่นไปกับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเจาะรูมาให้เราแล้วนะ ในคู่มือไม่มีบอกห้ามลืมนะคะ หลังจากนั้นเราทำการไขให้เข้าที่เหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการติดตั้งพนักพิงด้านหลังนะคะ ให้เรานำเหล็กตัวทีนะคะ แล้วก็เอาด้านที่เว้านะคะ ออกด้านนอกแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการขันน็อตเหมือนเดิมค่ะ ขันน็อตออกมาให้หมดนะคะ แล้วเราก็นำตัวทีไปขันเข้า โดยใช้น็อตตัวเดิมนี่แหละค่ะ ขันเข้าไปให้แน่น คลิปนี้เราก็จะทำการเร่งสปีดปล่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราทำยังไงบ้าง แต่ตัดออกก็กลัวงงๆอะเนาะ มาถึงขั้นตอนใกล้สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะทำการประกอบร่างให้น้องนะคะ โดยประกอบตัวเบาะนั่งนะคะ กับตัวพนักพิง เขาจะมีรูแบบนี้ เราก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ให้ดังก๊อก นี่เลยเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาหมุนตรงแกนตัวนี้นะคะ ให้แน่นค่ะ เพื่อเป็นการล็อกตัวเก้าอี้นะคะ เข้าด้วยกัน ก็จะประมาณนี้เลย เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการประกอบที่วางมือหรือว่าราวจับของเราค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ไขน็อตออกมาที่อยู่ข้างตัวเบาะค่ะ แล้วก็ใช้ประแจเหมือนเดิมขันเข้าไปให้แน่นเลยค่ะ โดยตรงนี้เขาจะมีน็อตอยู่สองจุดนะคะ ก็คือจากพนักพิงแล้วก็ตัวเบาะนั่งแบบนี้เลย ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ไขยากหน่อยนะ ก็ให้เราทำมือแข็งๆเข้าไว้ค่ะทุกคน สู้ไว้ค่ะสาวใกล้เสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำการไขไขไขแบบนี้เลย ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเก้าอี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้น้องออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็หมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ น้องสามารถปรับความสูงความต่ำของเก้าอี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศากันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวเบาะรองขาตัวนี้นะคะ ก็สามารถดึงออกมานะคะ เวลาที่เราพักเที่ยงหรือว่าเราอยากจะเอนนอนเนาะ สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับเอนนอนนะคะ ก็จะมีตัวล็อกให้เรานะ และตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการยกปรับระดับขึ้นค่ะแบบนี้เลย เราบอกว่าน้องรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ขนาดเราที่เป็นคนตัวใหญ่มากนะ นั่งแล้วไม่โคลงเคงค่ะ เบาะเขาก็นุ่มแบบนี้เลยทุกคน
เราพอใจ
ในราคา พันห้าร้อย แล้วได้เก้าอี้มาแบบโอเคแบบนี้เราจะเจอตัวนี้เราก็คือเจ็บหนักเหมือนกัน ใครที่สนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้เลย เราจะทิ้งพิกัดของเก้าอี้ตัวนี้ไว้ให้กระซิบนะคะว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเลยทุกคนไปตามกันเลย
แอบ